สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ วันนี้พามาดูยอดมะละกออ่อนนะครับ ท่านผู้ชมเคยกินมะละกอไหม นะครับ หมายถึง ยอดอ่อนใบนะครับ นำมาประกอบอาหารนะครับเอาไปผัดใส่ไข่ผัดน้ำมันหอยต้มจิ้มน้ำพริกหรือบางคนกินสดๆเลยนะครับ ผมก็ได้ไปดูข้อมูลมานะทุกคน ใบมะละกอนอกจากจะกินได้แล้วเนี่ยมีหลายประเทศที่นำมาประกอบอาหารนะครับผม สหรัฐอเมริกาและก็ญี่ปุ่นนะครับ เขาทำงานวิจัยนะครับว่า รักษาโรคได้นะครับทุกคน โรคมะเร็งนะครับ แล้ว อะไรที่มันขมๆคือมันเป็นยานะทุกคน เหมือนกินสะเดาใช่ไหมสายขมๆต้องมาทางนี้เลยนะ แล้วผมก็ชอบเลยนะสะเดามะระขี้นกอะไรแบบเนี้ยเนาะ เนี่ยยอดอ่อนๆแบบนี้ แต่เขาบอกว่ามันยิ่งเด็ดมันยิ่งแตกใช่ไหมล่ะเนี่ยถ้าเกิดเราเราปาดนะ เราไปกินเราไปต้มจิ้มน้ำพริกแต่ผมเคยกินตรงนี้มันทุกคน เนี่ยปาดเราไปต้มจิ้มน้ำพริกนะครับเนี่ยช่วงเนี้ย เนี่ยกรอบๆมันจะขมๆทุกคนกินกับน้ำพริกปลาร้าอร่อยมากนะ ผมเคยกินแต่ว่าใบมะละกอแบบเนี้ย ยังไม่เคยกินอ่ะผมเห็นเขากัดกินอ่ะเนี่ย ใบเขียวๆอ่อนๆเงี้ยเนาะ กัดกินกับน้ำพริกกับส้มตำกับลาบเนาะ แล้วประโยชน์สรรพคุณดีมากนะทุกคน หมากและผลมะละกอก็นะตำส้มแซ่บๆนะทุกคน มะละกองามมากนะครับต้นนี้ เล่นไปเล่นมาใบ ใบนี้จะจะช้ำ เคยกินไหมทุกคนใครเคยกินบ้างแต่ผมเคยกินแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยกินใบแบบนี้นะใบแบบนี้ยังไม่เคยกินนะครับ เนี่ยแต่มันน่ากินนะทุกคนไปผัดน้ำมันหอยน่าจะอร่อยเนาะเหมือนฝักเพกาผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะทุกคนแต่ผมเคยกินอีกตรงนี้มันต้มทุกคนเนี่ย เนี่ย ต้ม ปอกเปลือกก็ได้ไม่ปอกเปลือกก็ได้นะครับถ้าอ่อนๆกินได้นะครับ ต้ม นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมโชคดีเป็นของทุกคนนะ มะละกอกินได้ ทั้งต้นทั้งหมากทั้งผลทั้งยอดทั้งใบ ดอกมันก็เคยกินนะทุกคนดอกเนี้ย ใครเคยกินดอกแบบนี้มั่งต้มจิ้มน้ำพริกแต่ต้องเป็นดอกมะละกอตัวผู้นะครับมะละกอสาย สวัสดีครับ